ต่อมาก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะอ่ะ หมุนเวียนนี้ตั้งทอนนะคะ ปีไหนก่อนมีปีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย สี่สองห้าสาม สี่ศูนย์ สามสี่ สามสี่ก่อนปีต้น สิบบาทสตังค์ทอนนะคะรับตังทอนมาดูเพียงพศ สิบบาทสองห้า สามสี่สามสี่นี่หายากกว่าสี่สองอีกนะคะเพราะว่าเขาปีผลิตต้นๆเขาชำรุดสูญหายไปตามกาลเวลา สิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามสี่จำนวนผลิตเพียง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเท่านั้นหนึ่งล้านสามแสนถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนหนึ่งล้านนี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะไม่เยอะค่ะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายปัจจุบันใช้จ่ายปกติอะค่ะเป็นตังทอนเนาะ เนี่ยค่ะเป็นรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท นะคะสิบบาทสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะต่อมาก็จะเป็นสี่สองแล้วกันเพราะเหรียญเท่าเหรียญราคารับซื้อเท่าสี่สองอ่ะจำนวนผลิตเขาน้อยกว่าสามสี่ค่ะแต่ด้วยความที่เหรียญเขาเป็นปีท้ายกว่านะคะก็ยังพอหาได้อยู่ยังพอพบเจอกันนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองยังไงก็หายากค่ะถึงจะพอเจอก็ยังก็ยังเจอน้อยแหละ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนดูเพียงพศค่ะป้านาไม่ได้ดูเล่นเหรียญตำหนิเหรียญหายากเหรียญแปลกเหรียญตลกอะไรนะคะป้านาเล่นเหรียญพศ ค่ะพศสิบบาทพศสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญค่ะ สิบบาทสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญสิบบาทสองห้าสี่สองนะคะเหรียญละสิบ เหรียญละยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าสามสี่ รับซื้อยี่สิบบาท อันนี้ก็มาสิบบาทสองห้าห้าสาม สิบบาทสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อเมื่อสักปีก่อนหรือสองปีก่อนอ่ะป้านารับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะ เหรียญเนี้ยค่ะสามสิบบาทปัจจุบันมาเหลือสิบห้าบาท ค่ะสิบบาทปีสองห้าห้าสาม จำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญค่ะ ก็ไม่เยอะเนาะค่ะจำนวนผลิตไม่เยอะค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท สิบบาทสองห้าห้าสาม สิบบาทสองห้าสี่สี่รับซื้อสิบสองบาทค่ะ สิบบาทสองห้าสี่สี่จริงๆเหรียญนี้ไม่ได้อยู่ในโครงการรับซื้อหรอกแต่ เอฟ ซี ที่ที่เขาเคยส่งขายเป็นประจำอ่ะเขาจะรู้ว่าอันนี้คือขายได้บวกได้ค่ะเขาก็ส่งมา แต่ที่ในในแผนการรับซื้อของป้านาไม่มี ก็จะรับกันเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี ที่เคยส่งมาแล้วเขาก็จะรู้ราคาแล้วเขาก็จะส่งมานะคะ